โอเคครับท่าน สมเด็จพิมพ์ปกโพ ใครมี เหมือนองค์นี้ ขอท้าชนเลยครับท่าน สมเด็จพิมพ์ปกโพ หายากยิ่งกว่างมเข็มในมหาสมุทร หนึ่งเดียวในตองอูอีกแล้วครับท่าน สมเด็จพิมพ์ปกโพ วัดระฆัง ครับใครมีเหมือนผมขอชมบารมีได้ ครับท่าน